ทุกท่านกำลังรอคอยอยู่ใช่ไหมคะ ว่าเมื่อไหร่จะเปิดรับคู่สมรสสักทีอ่ะตอนนี้คู่สมรสยังไม่มีประกาศรับสมัครนะคะ เพราะว่าตอนนี้สมาชิกคู่สมรสเป็นกลุ่มที่ยังมีปัญหาอยู่มากมายเลยนะคะ ทั้งหักไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเงินให้หัก หรือลืมเอาเงินไปเข้าบัญชีค่ะ ก็เลยหักไม่ได้เยอะเลย ตอนนี้สมาคมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้ไปหักในบัญชีอสมนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อสมเสียชีวิตก็ต้องไปหักในบัญชีตัวเองเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่มีปัญหา หกหมื่น กว่าคนทั้งประเทศมีรายชื่อเป็นพันกว่าหน้าเลยนะคะ ถ้าท่านอยากรู้ก็ไปเปิดดูจังหวัดของท่านนะคะ แล้วก็แคปเอาข้อมูลเฉพาะจังหวัดของท่านมา ท่านก็จะได้รู้ว่าจังหวัดของท่านมีใครที่คู่สมรสยังค้างอยู่นะคะ ในในหกหมื่นกว่าคนนี้ ทางฌกสอสมก็จะให้มาหักในบัญชีของภรรยา หรือสามีที่เป็นอสมนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะ